Honda CR-V 2.0e VTEC เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2013 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถ SUV สภาพสวยขับดีมาก ๆ เลยค่ะ ท็อปสุดของรุ่นเครื่องแรงมาก ๆ เลยค่ะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ สภาพดีพร้อมใช้งานฟรีดาวน์ออกรถ0บาทส่ง 7,000 กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สภาพดีค่ะ ได้ขับเคลื่อน4ล้ออีกต่างหากค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยค่ะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะค่ะ มาทดลองขับก่อนตัดสินใจดูได้นะคะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยค่ะ นั่งสบายสุดๆ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ